สวัสดีครับพบกับผมพี one two auto อีกเช่นเคยนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันในรายการขายให้รู้จักให้รัก one two auto นะครับผมและรถที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้า Porsche Panamera โฟร์ Plug-in Hybrid ปี สองพันสิบแปด คันข้างหลังผมนี่เองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมบอกเลยนะครับว่าสวยมากๆเลยนะครับคันนี้เลขไมล์เนี่ยอยู่เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง รถปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่งเพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าน้อยมากๆ ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถศูนย์ AAS แท้นะครับ และมี warranty ถึง เก้า ปีเต็ม ลองบวกลบไปดูสิครับ รถปี สองพันสิบแปด มี warranty เก้า ปีนะครับ ก็ใช้กันไปยาวๆถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โอ้โห บอกเลยว่าเหลือๆนะครับผม และคันนี้เนี่ยเป็นตัว facelift แล้วด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันในส่วนของตัวไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ daylight นะครับ สี่ จุด ล้อมไฟดวงใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางตัวเขานะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ และถัดลงมานะครับที่ตัวกันชนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกันชนแบบ facelift แล้วนะครับ ตัวกันชนเนี่ยก็จะดูดุดันนะครับ หรือดู aggressive มากยิ่งขึ้นนะครับ จากตัวเก่านะครับโอเคไล่กันมาต่อที่ตัวข้างรถนะครับ ตัวล้อนะครับ เป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นะครับผม บอกเลยว่าใหญ่ได้ใจมากๆนะครับ ยางที่สวมใส่อยู่นะครับ เป็นยาง สองเจ็ดห้าทับสามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางเนี่ยปีใหม่ๆนะครับ ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ ปลายปีนะครับ บอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับ แล้วก็โดดเด่นเลยนะครับ ที่สะดุดตามาเลยนะครับ ก็คือคาลิปเปอร์เบรกของเขานั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเขาจะให้มาสีเดียว สีเดียวกับตัวสีไฮบริดของเขานะครับ ซึ่งติดอยู่ตัวข้างรถตรงนี้นะครับผม นี่เป็นสีเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบรกเนี่ยก็จะเป็นคาลิปเปอร์สีนี้นะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลย และเห็นเตี้ยๆอย่างนี้นะครับ มันจะขับลำบากไหม เฮ้ยเจอเนินเจออะไรทำยังไงได้บ้าง คันนี้เป็นโช้คถุงลมด้วยครับผมบดหายห่วงเลยครับจะเจอเนินเจออะไรขับลุยได้หมดนะครับพร้อมลุยนะครับนี่อีกจุดหนึ่งนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับเขาก็มีช่องลมนะครับที่ทะลุมาจากตัวตรงนี้นะครับนี่อันนี้จะเป็นเรื่องของตัว Aerodynamic นะครับผม รายละเอียดเนี่ยใส่มาจัดเต็มนะครับ กุญแจเป็นแบบ keyless นะครับ ประตูนะครับ ของเจ้าตัว Panamera นะครับผมนี่เราสามารถเปิดล็อกระดับได้เลยนะครับว่าเราจะเปิดความกว้างแค่ไหนนะครับมันไม่เหมือนรถทั่วไปที่เราใช้งานกันใช่ไหมที่ปกติเวลาเปิดมาปุ๊บประตูแม่งหนีปุ๊บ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 มาอยู่อย่างนี้ แต่อันนี้เนี่ยสามารถเลือกได้เลยเนี่ยประตูมันล็อกไว้หมดเลยนะครับเราจะเอาระยะไหนก็ได้นะครับผมนี่ ไม่ต้องเอามือมาลองเวลาลงห้างในที่แคบๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ประตูเนี่ยเป็นประตูดูดด้วยนะครับ ปิดเบาๆ เดี๋ยวตัวประตูก็ดูดเข้าไปเองนะครับ ไล่มาต่อที่ตัวท้ายรถครับผม ตัวไฟท้ายเนี่ยพอมาเป็นตัวใหม่แล้วเนี่ยทาง Porsche เนี่ยเขาก็จะใช้ตัวไฟท้ายแบบนี้นะครับเหมือนกันเหมือนกับตัว เก้าหนึ่ง เหมือนกับตัว Cayenne อะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าที่โดดเด่นของตัว Panamera เลยเนี่ยก็คือเส้นสายตรงนี้นะครับตรงกลางตรงนี้นะครับที่เป็นเส้นยาวตรงนี้เลยนะครับบอกเลยว่ายิ่งตอนดึกๆเนี่ยหืมเห็นเป็นเส้นอย่างนี้นะโดดเด่นชัดเจนมากว่ารู้เลยว่าเป็น Panamera นะครับขับมาข้างหลังเนี่ยรู้เลยนะครับแล้วตัวนี้ก็จะมีตัววิงหลังนะครับผมที่ช่วยเรื่องของ Aerodynamic นะครับเวลาเราขับเร็วๆเนี่ยตัวนี้ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็มีปุ่มนะครับสามารถยกสามารถเอาลงได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันหน่อยครับว่าสามารถเก็บของได้เยอะไหม นะครับที่เก็บของด้านหลังนะครับบอกเลยว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมมองว่าแค่นี้ก็เกินพอแล้วนะครับกับที่เก็บของนะครับผมข้างใต้นี้ก็จะเป็นตัวแผงวงจรนะครับแล้วก็มีตัวแม่แรงนะครับอยู่นะครับก็ประมาณนี้ครับจากส่วนภายนอกนะครับของเจ้าตัว Panamera โฟร์ คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อว่า ข้างหลังเนี่ยมันว้าวขนาดไหนนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในก่อนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ภายในนะครับ ก็จะเป็น เบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลเข้มออกเทาๆหน่อยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า มันดูหรูหรามากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับ นี่นะครับ ให้ดูตรงแผงประตูตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยใน Mercedes-Benz ใช่ไหมครับ เราก็จะเจอแต่ตัว Memory Seat นะครับสามตำแหน่งเฉพาะคู่หน้านะ แต่อันนี้เนี่ยมีข้างหลังให้ด้วยนะครับผม แต่ที่สำคัญนะครับ ตัวเบาะหลังนะครับ สามารถปรับระดับได้ด้วย ปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ปรับเอนเบาะ ปรับอะไรอย่างนี้ ปรับดุลหลังได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ เบาะหลังยังเป็นทรงสปอร์ตนะครับ เข้ามานั่งแล้วแบบพอดีตัวไปหมดเลยนะ ตรงนี้เรานั่งเราก็ปรับเบาะเอนได้ ปรับดุลหลังได้ฮะ ช่วงขานี่ไม่ติดนะครับ ช่วง legroom ยังเหลืออีกนะครับ มีช่องวางของให้สองช่องนะครับ ข้างหลังนี้ และที่โดดเด่นโดดเด่นเลยเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ตรงแผงตรงกลางตรงนี้นะครับ ที่เอาไว้ปรับ นู่นนั่นนี่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์ จะปรับเบาะอันนี้ให้เลื่อนก็ได้นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงอะไรได้หมดเลยนะครับ จากตัวตรงนี้นะ media ฟังเพลงเลือกเพลงปรับ volume ได้หมดเลย ปรับแอร์จากข้างหลัง หรือจะเปิดสลูปตัวนี้จะปิดสลูปตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ เราก็สามารถกดได้เลยจากข้างหลังนะฮะ หรือจะเป็นม่านหลังก็ตามนะครับเราก็กดได้เลย เขาใส่ใจข้างหน้ากับข้างหลังเนี้ยใส่ใจมากๆเลยนะครับ ไม่ปล่อยแบบว่าเราอาจจะเห็นแบบรถสี่ประตูอย่างเงี้ย ข้างหลังก็จะแบบไม่สนใจไม่ได้ให้ option อะไรมาใส่ให้แต่ข้างหน้าเต็มๆนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าสำหรับเจ้า Panamera เนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับ ให้มาไม่กักเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งยังอยู่ในตัวของตัว Panamera โฟร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเบาะหน้าเนี่ยก็จะ option แน่นกว่าตัวเบาะหลังหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะปรับทิศทางได้มากกว่านะครับ คุณอยากจะปรับตรงไหน ปรับความยาวของเบาะนะฮะตรงยื่นตรงนี้นะครับ หรือจะปรับความกว้างของเบาะ ปรับดุลหลัง ปรับกี่ทิศทางเนี่ยสิบสี่ทิศทางหรือเปล่า อ่า ใช่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวแผงประตูนี้ก็จะตกแต่งที่เขียนว่าตัว Panamera โฟร์ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ อันนี้เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยรู้สึกว่าจะตัวเดียวกับตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง เลยนะครับอืมเหมือนกันเลยนะครับ ใช้อันเดียวกันเลยนะครับ ก็จะมีตัวปรับโหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับเลือกโหมดสปอร์ต ปรับอะไรตรงนี้ได้เลย เดี๋ยว คือถ้าปรับเป็นโหมด Sport Plus แล้วเนี่ย เราจะได้ยินเสียงท่อด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ยินกันไหมนะ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดู คือเสียงท่อมันจะมาเลยอะฮะ อ่า นี่พอกดเปลี่ยนปุ๊บเสียงท่อมาเลยนะครับผม และตัวเรือนไมล์ตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย เขายังใช้เป็นตัวหน้าปัดไมล์อีกเหรอครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นแค่ตัวหน้าปัดไมล์แค่ตัวตรงกลางตรงนี้นะครับ ส่วนตัวข้างๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบหน้าจอดิจิตอลหมดแล้วนะครับ โอเค เรามาดูตรงกลางกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวข้างบนนี้ก็จะมีตัวนาฬิกานะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Porsche นะครับผม ข้างบนนี้ก็จะเป็น ช่องแอร์นะครับ นี่ไงใช้ได้จริงนะครับผมถ้าเราจะปิดเนี่ยเราก็มาปิดจากตัวหน้าจอนะ ซึ่งหลายๆอย่างนะครับของเจ้าตัว Panamera เนี่ยจะต้องมาควบคุมจากตัวหน้าจอตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจะปรับช่องแอร์ตรงกลางตรงนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีช่องให้เราปรับนะครับผมเราต้องมาเลือก ที่จะปรับเองเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนี่ อันนี้ครับเป็นนี่ เดี๋ยวดูดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมเลื่อนมาทางทางทางนี้ นี่นี่เลื่อนตามมาฮะนี่ นี่เลื่อนไปทางโน้น เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่เป็น รถศูนย์ในไทยแท้นะครับมันจะไม่ได้ map ไทยมันจะมันจะไม่ได้ตัว Navigator ไทยมานะครับผมแต่อันนี้นี่นะครับได้มานะครับผม จะปิดม่านหลังก็กดได้เลยนะครับ นี่ ง่ายมากนะครับทุกอย่างสัมผัสโดยเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับผมซาว เลือกได้เลยนะครับเครื่องเสียงบอสนะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าจะให้ดังยังไงดังโซนไหนหรือโทนไหนเบส จะปรับอะไรได้หมดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเครื่องเล่นนะครับผมและช่วงข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกคีย์ลัดนะเหมือนคล้ายๆกับเบนซ์ที่มีคีย์ลัดให้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถปรับในตัวหน้าจอได้นะแต่เขาก็จะมีตัวคีย์ลัดมาให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วให้อีกสองช่องนะครับตรงนี้เราสามารถกดลงไปได้นะครับกดเวลาเราจะใช้แล้วก็กดล็อกไว้ อย่างนี้นะครับสมมุติเราจะไม่ใช้ให้มันเป็นเรียบๆเราก็กดเด้งขึ้นมาได้ อ่าเกือบลืมไปเลยนะครับข้างบนข้างบน panoramic sunroof นะครับผม นี่เราเปิดได้เลยนะฮะ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับบอกเลยว่าเจ้าตัว Panamera เนี่ยได้ทุกสไตล์จริงๆนะครับไม่ว่าจะซิ่งจะสายครอบครัว หรือจะออกไปเที่ยวนะครับเปิด ซันรูฟรับลมดูดาวอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าตอบทุกโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Panamera คันนี้นะครับ ครับผมสำหรับเจ้าตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Panamera นะครับจะเป็นเครื่อง สองจุดเก้า วี หก e-Hybrid นะครับผมซึ่งเปิดมาเนี่ยผมบอกเลยเราแทบจะไม่เห็นห้องเครื่องเขาเลยนะครับผมเขาปิดไว้อย่างเรียบร้อยไว้หมดเลยนะครับบอกว่าดูแบบพรีเมียมดูสะอาดตามากๆเลยนะครับแบบเปิดมาแล้วไม่จุกจิกอะฮะแต่ต้องบอกเลยนะเห็นอย่างนี้นะครับไม่หมูนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ สองจุดเก้า วี หก นะ ให้กำลังแรงม้าที่ สามร้อยสามสิบ แรงม้า ยังไม่รวมตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับผมที่ให้กำลังแรงม้าอีก หนึ่งร้อย กว่าแรงม้านะ รวมแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยให้กำลังแรงม้าที่ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้าเลย บอกเลยว่าเป็นรถที่ขับสนุกมากๆนะครับ และอัตราเร่งนี่สุดยอดมากๆเลย ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจากทางโรงงานเนี่ยเขาเคลมมาที่ สี่ วินะครับผม อืม ก็เดี๋ยว สี่ วิจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวผมไปลองให้ดูนะครับ นี่เหยียบลงไปเบาๆนะครับ รถผ่านเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงรถขับผ่านเลยนะฮะ เงียบโคตรๆปกติจะได้ยินเสียงบ้างนะนี่เงียบกิ๊บ ตัวรถนุ่มกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะ ตอนแรกกว่าผมคิดว่าแบบแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันจะแบบจะต้องกระด้างมากแน่ๆเลยนะครับ แต่นี้คือแบบ อืม feel ดีนะฮะ แต่ว่าถ้าถามว่ายังแบบ feel สัมผัสที่แบบยังรู้สึกถึงพื้นอยู่ไหมนะฮะ ก็ยังรู้สึกอยู่นะครับ มัน ไม่ได้นิ่มขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่า มันจะรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมันขับสนุกกว่าแบบจะนิ่มไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับ มันจะคนละ feel กันเลยนะฮะ ขอลองกดดูหน่อยนะฮะ ตอนแรกอะกดลงไปนะ คือมันดึงแล้วนะ แล้วผมคิดว่าแบบมันจะหมดแล้ว ผมกดลงไปอีกอะมันมี kick down อีก คือจังหวะ kick down แม่งดึงอีก โอ้โห คือแบบ ดึงไม่หยุดไม่สิ้นนะครับผม แบบ สุดจัดเลย feel เมื่อกี้แบบ โคตรได้อย่างเล้านะฮะ
เราแม่ให้มาซื้อ
เล้าแม่ให้มาซื้อเดี๋ยวนี้เลยฮะ แล้วแม่บอก ไม่มีตังค์นะลูก หาตังค์ซื้อเองนะลูก ได้ยินเสียงท่อไหมฮะ ขับโคตรดีเลยอะครับแบบขับดีมากๆ ต้นนี่แม่งมาจัดจัด คือบวกกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยไง แล้วคือแบบต้นแม่งสุดจัดเลย ไม่กระด้างเลย มันไม่กระด้างเลยฮะ คืออย่างที่บอกไปว่าตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่าตัวรถอ่ะมันจะกระด้างมากกว่านี้ เพราะตัวรถมันออกทรงสปอร์ตมากกว่า ออกไปทางแบบ feel รถสปอร์ตมากกว่าฮะ แต่พอมาขับแล้วเนี่ย เออหืมมันมันนิ่มกว่าที่คิดเยอะเลย แล้ว เรื่องตัวเครื่องอัตราเร่งอะไรพวกนี้คือแบบมากินขาดเลยนะฮะ คือเจอลูกเนินเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แบบ มันแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ ว่าเราโดนเนินไปนะ ถ้าเทียบกับแบบ feeling แบบโช้คที่ไม่ใช่โช้คไฟฟ้านะ หรือที่เป็นโช้คถุงลมนะครับผม คือปกติอะเวลาโดนเนินเนี่ย เจอเนินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะแบบวืบหรือไม่ก็ปึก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 อะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือแบบ feel ที่สั่นมาถึงมือหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะกับการลองรถ เดี๋ยวเราไปสรุปราคานะครับ พร้อมบอกความน่าสนใจอีกทีหนึ่งกันที่หน้าเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับผม ไป ครับผมก็เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการรีวิวเจ้า Porsche Panamera โฟร์ Plug-in Hybrid ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ราคาที่เต็นท์ วันทูออโต้เสนอขายนะครับ อยู่ที่ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม แต่สำหรับใครที่มาจากช่องทางออนไลน์นะครับ เหลือเพียง หกล้านสี่แสน ห้าหมื่น บาทนะครับผม ราคานี้นะครับ พิเศษเฉพาะลูกค้าจากช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า ไลน์ แอท วันทูออโต้ นะครับผม เต็นท์วันทูออโต้นะครับ ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกอยู่ตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้นะครับ ก่อนถึงเนติบัณฑิตนะครับ มองมาข้างสะพานกลับรถเนี่ย ซ้ายมือนะครับ จะเห็นป้ายวันทูออโต้ตัวใหญ่ๆนะครับผม เต็นท์วันทูออโต้นะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ไม่มีวันหยุดตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลย ถ้าลูกค้ามาหลังเวลานัดทำการนะครับ สามารถโทรมานัดหมายกันได้นะครับ เรายินดีที่อยู่รอรับลูกค้า และสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา วันทูออโต้ด้วยนะครับทั้ง สาม ช่องทางเลย YouTube Facebook TikTok นะครับ ทั้ง สาม ช่องทางชื่อเดียวกันเลยนะครับ วันทูออโต้ สะกดง่ายๆนะครับ โอ เอ็น อี เลขสอง เอ ยู ที โอ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน วันทูออโต้ ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรม สวัสดีครับ
Yeah, man. One, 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 one. One, two, auto. สวยทุกคันและประดันทุกเคส Yeah, yeah. ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรม One Two Auto ชื่อนี้คุณต้องจำ มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน ตั้งแต่รถบ้านและรถพรีเมียมเราก็ทำ และยังมีไฟแนนซ์ที่รอเซ็นเพราะอนุมัติไว ไม่เกินชั่วโมงรวดเร็วบริการและฉับไว ไม่ว่าลูกค้านั้นจะติดอะไรนะ One Two Auto พร้อมดูแลทุกเคสไป ไม่มีรถประมูลรถทุกคันมีเล่มทะเบียน คุณภาพเท่านั้นทีมขับรถของเรายังเซียน ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีตีเนียน ชัดเจนตรวจสอบได้ไม่มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจาก One Two Auto เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถ บี เอ็ม วอลโว่รถตู้เอาผาดยันกระบะวีโก้ รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น One Two Auto นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้น One Two Auto นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญเมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแถมให้อีกหลายรายการรถที่ One Two Auto มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ดีๆบอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น One Two Auto นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์